อันนี้ก็คือดอก พุดตานญี่ปุ่นนะครับ แต่ บางคนก็รู้จักในนามของพุดตานฮาวายนะครับ เรารู้จักพุดตาน ว่ามันเป็นดอกไม้ที่เปลี่ยนสีได้นะครับ ตอนเช้าสีหนึ่ง พอตอนบ่าย หลังเที่ยงแล้วก็จะเปลี่ยนไปอีกสีหนึ่งนะครับ พุดตาน ญี่ปุ่นหรือพุดตานฮาวายนี้นะครับ ดอกจะไม่เปลี่ยนสีนะครับ ออกดอกดอกบาน ก็จะเป็นสีชมพูชมพูอ่อนอย่างนี้นะครับ มีกลิ่นหอมเล็กน้อยนะครับนี่ฮะ มีเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียไอ้ที่เหลืองจัดๆนั่นนะครับ ก็จะเป็น ช่อเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ นี่คือดอกที่ยังไม่บานนะฮะ ส่วนดอกที่บานแล้ว นี่ครับ ดอกที่บานแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับนะฮะคือดอกที่บานแล้วนะฮะ จริงๆไม้ชนิดนี้นะฮะนำเข้ามาครั้งแรกจาก เกาะฮาวายนะฮะ ก็เลยเรียกว่าพุดตาน ฮาวาย มีถิ่นฐานเดิมมาจาก แอฟริกาใต้ครับ เอามาปลูก กันทั่วไปนะครับ เป็นไม้ยืนต้นที่สูงได้ถึง 5-6 เมตรนะฮะนี่ฮะ การปักชำก็คือตัดกิ่งไปปักนะครับ โรคหรือแมลงมีน้อยมากส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นแค่เพลี้ย ถ้าเราเจอเพลี้ยก็ตัดกิ่งนั้นไปทิ้ง ก็จะช่วยกำจัดไปได้นะครับ อันนี้ก็คือ พุดตานญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าพุดตานฮาวายนะครับ